เจกเนช คลิปนี้พามาชมพิธีอภิเษกอัญเชิญองค์พระพิฆเนศตามชื่อสกุล ซึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี เครื่องทรงปี สองพันสิบสาม รุ่นพรีเมียม พิมพ์เฉพาะของทาง Pikanesuan Devalai พิธีอภิเษกเป็นพิธีกรรมทางศาสนาฮินดู โดยการสวดมนต์สงสนานมูรติแด่องค์เทพ ท่ามกลางจิตวิญญาณของการสวดมนต์ที่สงบเพื่อชำระล้างให้บริสุทธิ์ ซึ่งในที่นี้หมายถึงตัวเราและผู้ศรัทธา น้ำที่ไหลจากมูรติลงมา เสมือนน้ำชะล้างจิตใจของเรา ทำลายอัตตาให้สูญสิ้น และช่วยให้เชื่อมต่อจิตวิญญาณ ภายในของเรากับพระเจ้าที่อยู่ที่ใจของเรานั่นเอง
ตมวานมยสตมชินมยหตมานันนมยสตมบรัมหมยห ตวามสกิตานันดาวิทโยสิตมรักตักชัมบรัมหาสิตมกนานมโยวิญญานมโยสิสรวันจกิดัมตักโตจายเตสรวันจกิดัมตักจสติสตริสรวันจกิดัมตวยเลเมชติสรวันจกิดัมตวยประเตติ
ถวายบูชาพระองค์ด้วยหญ้าแพรก ดอกไม้สด ผงศักดิ์สิทธิ์ ถวายแสงสว่างเพื่อนำทางให้เราติลักษณ์พระองค์ เพื่อเชื่อมจิตวิญญาณแห่งความศรัทธา ถวายอารตีด้วยความเคารพรักอย่างที่สุด
ลัมโบนลพีตามวรพนิวรวันดานังสรราสุนดาวกราตุนดาเตรนยนังดาสมาสวัตพาเหสนาดังสังกัสติวาวาเอเดวาริรัชชาเดสุรวรวันดานา
ขอให้ผู้ศรัทธาทุกท่านมีความสุขในการบูชาพระพิฆเนศ กนบดิบัปปะโมรยา ผม Masterbest อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ